ตัวเอง ไปนั่งชิงช้าสวรรค์เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม นั่งชิงช้าสวรรค์เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอยากเล่นนะ หรือว่าเล่นรถ อ้าวสวัสดีครับวันนี้เราพาไปเที่ยวประเทศลาวกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้เรามีแขกรับเชิญนะครับเราจะไปซื้อตั๋วก่อนแล้วก็ จะไปนั่งรถไฟไปประเทศลาวครับจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปประเทศลาวเวียงจันทน์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่ามันจะไปถึงไหนโอเคไปเจอกัน
วันนี้ผมก็จะพาพ่อเที่ยวนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็มาซื้อตั๋วกันก่อนครับ
สำหรับใครที่มีบัตรสวัสดิการรัฐก็สามารถเอามาแลกตั๋วฟรีที่สถานีต่างๆได้นะครับ
เช่น ถ้าใครจะนั่ง บี ที เอส นะครับ ก็ให้ไปแลกที่สถานี บี ที เอส ถ้าใครนั่ง เอ็ม อาร์ ที ก็ให้เอาไปแลกที่สถานี เอ็ม อาร์ ที ครับ ส่วนใครถ้าไปรถไฟระยะไกล ให้ไปแลกที่สถานีรถไฟระยะไกล ต้องไปแลกด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานี กลางบางซื่อแล้วนะครับเป็นสถานีใหญ่ของกรุงเทพเลยครับจะไปสายต่างๆของ ประเทศไทยนะฮะนี่เราจะเดินทางในขบวนพิเศษนะครับกรุงเทพเวียงจันทน์รถจะออกประมาณสามทุ่มกว่า เราซื้อตั๋วในราคาที่สองร้อยแปดสิบเอ็ดบาทครับมันมันเต็มครับก็เลยได้ตั๋วราคานี้มาเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้านั่งรถไฟไกลๆก็ ซื้อตั๋วนอนจะดีกว่า <laughs> แต่ตอนนี้เราได้ตั๋วตั๋วนั่งมาครับคือนั่งจากกรุงเทพไปเวียงจันทน์ยาวๆเลยครับ ผมก็เพิ่งเคยนั่งรถไฟครั้งแรกเหมือนกันจากกรุงเทพไปเวียงจันทน์เพราะว่าสายนี้มันเพิ่งเปิดนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงไป Sorry, where you go?
Uh, to Laos.
Oh, เวียงจันทน์ Oh, me too. Yeah, yeah, yeah.
Oh yeah.
Uh, boarding time, what boarding time?
Huh?
Uh, uh, I think uh they change uh boarding time. Not yet. Not yet. อุบลราชธานี first. I want uh take by train in uh Trans-Siberia. I don't know how much
On a train or
on the train.
on a train or not so expensive, maybe uh, three hundred dollars maybe on the on a, on on a air air on a air
Not even really? Three hundred. Really? Uh,
maybe about three hundred, maybe two hundred
<laughs>
dollars. I don't know.
uh, not bunk bed. <laughs> Not bunk bed in the right here. Uh, <laughs> here.
Yeah, yeah. So, uh, which area is better?
Yeah. Uh, one hundred seventy
Uh, area, area. It it is
area. Uh, name Man Cave.
cafe. Huh?
Yeah.
Ah, it's uh, in the center.
Yeah, near
Yeah, center, yeah.
near walking street, near yeah
Ah, walking street? It's
yeah walking street, yeah.
walking street. Ah, walk. Ah, where?
Left hand side upstairs.
สองท่านครับ
The Skytrain, yeah?
Yeah, you stay on hotel everywhere, hotel or hotel?
Huh?
Hotel or hotel?
Hotel.
Hotel, okay. <laughs> Good, yeah. I make friend around the world. <laughs> ตู้ที่ที่ไหนครับยี่สี่ป่ะ
คิวที่สี่ครับ
ใช่ไหมฮะ อันนี้เหรอ อ่ะ อุ้ย
โอ้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลย อยู่กรุงเทพนั่งกินเหล้าอย่างเดียวก็ดีอยู่แล้ว ทำไมต้องมาตกระกำลำบาก โอ้โห
อ้าวเรามาถึงเวียงจันทน์แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นรถต่อนะครับเนี่ยครับแล้วทีนี้ไปต่อที่ในเมืองกันไปเดี๋ยวไปเจอกันอีกทีครับ ว้าว เราก็มาถึงประเทศลาวกันแล้วนะครับ นี่เราเข้าไปอยู่ในเมืองเลยครับนี่บรรยากาศ เดี๋ยวเราเข้าไปเดินตลาดสี่หอมกันดีกว่า เรามาพักแถวตลาดสี่หอมนะครับ รถเยอะหน่อยครับตอนเย็น แวบเรามาดูแม่ค้าหน่อยไหมแม่ค้าปาท่องโก๋ไหมเดี๋ยวลองซื้อกินสักอันหนึ่ง เออ อันนี้ขายเท่าไหร่เจ้า
ก้อนสามพัน
สามพัน
หมดเลยสามพันอันนี้ก็สามพันอันนี้ก็สามพัน
เราก็มาเดินถึงตลาดสี่หอมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตลาดเขามีอะไร มีซุปเปอร์สตาร์เยอะอยู่ อันนี้อันละหมื่นห้าพัน เป็นอะไรอะครับเนี่ย
บ้าบิ่น
อืมเป็นบ้าบิน
มะพร้าวมันม่วง กับข้าวโพด
อืม
มันหวาน
ผมเอามันม่วงอันหนึ่งแล้วกันครับ ขอบใจ อืม เป็นแป้งทอดเลยอะ
นี่ไม่เคยสลับเลยดึงเดี๋ยวหัวออก
เอาอะไรดี อืมอันนี้ก็กินได้ดีนะอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
อันนี้ยอขาว
ฮะ
ยอขาว
ยอขาวคืออะไรอะ
ปลาเปี๊ยะสด
อาหารลาวเป็นเมี่ยง
ตอนนี้เป็นเมี่ยง
อ๋อตอนนี้เป็นเมี่ยงอันนี้ไม่ใช่เมี่ยงเป็นก๋วยเตี๋ยว <laughs> เรียกไม่ถูกแล้วไหมคะ
อันนี้เป็นเป็นยอขาว
อ๋อยอขาว ยอขาวนี่แหละผมไม่รู้เนี่ยคืออะไรเนี่ย เป็นก๋วยเตี๋ยวใส่พวก เอ่อเส้นพวกหมูพวกผักเนาะ
อยู่ทางไทยอาจจะแบบ มันจะเป็นปลาเปี๊ยะสด
อ๋อปอเปี๊ยะสดอ๋อโอเค ปอเปี๊ยะสด เดี๋ยวอร่อยแล้วมาซื้อใหม่ ขายทุกวันไหมจ๊ะ อ๋อขายทุกวัน ขอบใจ อันนี้มันมีที่นั่งทานอะไรไหมครับ
มันมีนั่งทานครับข้างในแต่ว่าต้องได้ซื้อน้ำ
อ๋อ ครับ ครับ ขอบคุณครับ อันนี้รับแลกเงินไหมครับ ไม่แล้ว อ๋อ ตามร้านทองที่นี่เขาไม่แลกเหรอครับ อ๋อ เอ่ออันนี้รับแลกเงินไหมครับ
เงินหยัง
เงินบาทอะไร
บาทและกีบ หกแสนเก้าสิบพันกีบ
หกแสนเก้าสิบพันหกแสนเก้า อ่ะผมแลกพันหนึ่งแล้วกันครับ ให้เยอะฝั่งข้างล่าง
ข้างล่างอาจจะได้หกแสนแปด
หกแสนแปดหกแสนเจ็ด ได้สักเจ็ดแสนไหมครับพี่
บ่ได้
บ่ได้เหรอ
แม่เงินมันลง
อ๋อ
ระวังหลงใบซาวก็ไปห้าสิบเด้อมันจะคล้ายๆกัน
ครับ โอเคขอบคุณครับ มันมาแลกใหม่ อืมอันนี้ขายทองทั้งนั้นเลย โอ้
เอาหยัง
อันนี้อันเท่าเท่าไหร่ครับ
อันละยี่สิบบาท เอาจักอัน
เอาเอาหมื่นหนึ่งอะ
เอาสิบพันกีบ
เอาขอคำใหม่แล้วกันครับ เอาทำใหม่แล้วกันเอาสองอันสิบพันกีบ
เออจับมาให้นะ
จับให้หน่อยอะ
เด้อสิบพันใช่ป่ะจนจือราคาแม่นบ่
<laughs> ดังนะเนี่ยแม่ค้าเนี่ย
ด่างอยู่มันขายเถอะมันกำไรน้อยด่างก็บ่ได้ภูมิใจดอก
เออ
อ้ายเขาขายอยู่ด่านละแปดสิบบาทอันนี้ไม่ถึงยี่สิบบาท
อ๋อ อ๋อ
ของมันบอกแพงๆมาเฮ็ดคนเอาลงมันมาลงให้ยี่บ่ฮอด
อ๋อ
อันละสิบพันมันจะให้จะขายดีมันเลยเอาลงถูกๆให้
อ๋อ
อันนี้หนึ่งกิโลห้าร้อย
อ๋อหนึ่งกิโลห้าร้อย
เออนี่ของลาวอีกบ่ได้ใส่ของไทย
อ๋อเป็นของไทย
ของไทยมันหวานโพด
อ๋อของไทยมันหวาน
เจ้าห้าเอาน้ำเซาสองพัน รุดให้เด้อ เอาเลือกใส่นี่เด้อ
โอ้แมงวันเยอะไปหน่อยวะ
ใส่อันเผ็ดเผ็ดหน่อยหนึ่งบ่ กินเผ็ดหน่อยหนึ่งบ่
ฮะ ได้หมดเลย
ใส่เผ็ดหน่อยหนึ่งบ่
อ่าใช่ครับ ใส่เพชรหน่อยนึง เคยกินป่ะข้าวจี่ปาเต๊ะอันนี้เขาเรียกข้าวจี่ปาเต๊ะ
ข้าวจี่ปาเต้
เมื่อคืนดูในไอ้นี่อยู่คลิปอยู่เขาขายอยู่เนี่ย
ข้าวจี่ปาเต้ลาวล่ะนี่
ข้าวจี่ปาเต๊ะเหรอ
เพราะว่าอันอยู่ไทยหันเขาเขาจะบ่เฮ็ดแบบนี้
อ่า
เขาเขาจะมีใส่แบบนี้อยู่เขาเขาบ่เฮ็ดเขาไปใส่เขาไปใส่ฮอทดอกแล้วมันบ่แซ่บ
อ๋อ อืม
เขาเฮ็ดแบบนี้มันก็แซ่บ
อ่ะ กินเลย
กัดคำใหญ่ๆโลดมันแซ่บ เอาหยัง เอาหยัง เว้านำแน่
อันนี้อะไรเนี่ยเจ๊
ฮะ
อะไรเนี่ย
อันนี้หนังควายแล้วเนาะ
หนังควาย
ไทยมาเหมา
อืม
กินเบิ่งดูแม่นบ่
อันนี้มันเป็นเนื้ออะไรอะเจ๊
หมูทุกอย่างบ่มีเนื้อ
อ๋อบนมีเนื้อหมูทุกอย่าง
คนลาวเขาบ่กินเนื้อ มีเนื้อแล้วเขาบ่กิน
อืม
อันนี้หมูทุกอย่างเลย อันนี้หมูหมูหมู หมูหยองหมูปาเต้หมู หมูแดงก็หมูหมูยอก็หมู คนลาวเกินหน่อยล่ะ กินวัวน่ะ
อ่ะขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ไป เอากี่ปาเตะเอากินก่อน แมงวันเพียบเลยวะร้านนี้ อืม ถ้าท้องเสียก็ที่เนี่ยละ หมื่นหนึ่งก็สิบห้าบาท
นี่มืออะไรมือละ
อืม ก็อิ่มเลยนะ
โอ้
อืม ขนมปังมันเหนียวอ่ะ
อืม ฟังอะไรวะเหนียวไม่ผาย
ไปเดี๋ยวเราพาไปเดินริมโขงกันต่อนะครับอันนี้ผู้ติดตามมาหนึ่งคน ก็คือเป็นทริปที่แบบว่า ปุบปับเลยอ่าพอดีเขาไปดู YouTube มาแล้วอยากมาเที่ยวลาวนั่งรถไฟมาเที่ยวลาวรู้เรื่องคือแบบว่ามาถึงก็หลับเป็นตายอ่ะ อ่าเหนื่อยเหนื่อยสุดๆนะเพราะว่า จองรถไฟมาจะได้ตั๋วนั่งมาครับ การนั่งรถไฟอะไรพวกนี้ครับจองเช้าไปถึงเย็นอ่ะเอ่อน่าจะกำลังดีนั่งได้แต่ว่าถ้าเป็นวิ่งกลางคืนแล้วไปถึงเช้าอะไรพวกนี้ แล้วได้ตั๋วนั่งมามันจะลำบากหน่อยให้ดูบรรยากาศไหม ครับ อ่า เนี่ยเป็นโรงแรม Holiday Inn นี่ก็เป็นสองข้างทางตอนนี้ก็ประมาณ ล่มหน่อยนะสี่โมงยี่สิบ แกล้งดีกว่า เดี๋ยวเราจะเดินหลบหนีดีกว่า เดินเร็วๆดีกว่าดีไหมให้เดินแบบว่าหาให้เจอเลยเดี๋ยวเราแกล้งเดินเร็วๆกันนะครับเดินทิ้งห่างนะครับ เออไป อย่าหาซอยหลบกันดีกว่า ดูเลยจะหาเจอป่ะ อ้าวเดินไปไหนมา <laughs> รอตั้งนาน นี่เป็นบรรยากาศริมโขงนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็น หนองคาย ขายแก้วเท่าไหร่ครับ ฮะ สิบห้าพันกีบสิบห้าพันกีบเป็นเงินจักบาทครับหนูไปน้องเป็นคนอะไรอ่ะเป็นคนละเป็นคนลาวหรือว่าเป็นคนไทย อ๋อเป็นคนลาว จะไปเที่ยวไทยไหม ไปอยู่เหรอ
ให้เอาบ่เอาอันนึงบ่
เอาเอาอันหนึ่งสิบห้าพันกีบมีอยู่ แต่ว่ามันใกล้จะหมดอยู่ อันไหนสิบ
โอนเลยเด้อ
อ๋อไปสองหมื่น จ้าบ๊ายบายผู้สาวลาวสวยนะ
ก็มีคนสวยก็มีขี้ร้ายก็มี
เออ เหรอ <laughs> ว่าจะจีบสักคนหนึ่ง
เออ จีบเอาแล้วเนาะ
<laughs> นะแถวนี้เยอะดีนะ
แม่น
เออ เล็งเอาตามสะดวกเลยนะพี่ แต่ต้องระวังหน่อยใช่ไหมระวังหัวเขาหน่อยใช่ไหม
บ่มีผัวหรอก
อ๋อไม่มีหัวหรอก <laughs> ทุกคนเราเจอสาวลาวเราเข้าไปจีบกันไหมลองดูไหม ตัวเอง ไปนั่งชิงช้าสวรรค์เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม นั่งชิงช้าสวรรค์เป็นเพื่อนหน่อยได้ไหมอยากเล่นนะ จริงๆเพิ่งมาเราไม่กล้าเล่น ไปเปล่าตัวเอง <laughs> ชวนตัวเองอะตัวเองไหวเปล่า <laughs> ฮะ มากับแม่เหรอ ขอ ไปไหนอะชวนไปไหนอะ ชวนไปจะมากับใครอะครับ มากันสองคนมันอยู่ที่ไหนกันนะครับเนี่ย
อยู่โพนเปา
คนเปล่าๆมันอยู่ไกลไหมครับ
ไม่ไกล
ไม่ไกลอ่ะมันอยู่แถวไหนอ่ะ จะบอกไม่พี่ไปส่งไม่ได้หรอก <laughs> พี่ไม่มีรถ ไปไปป่ะ หรือว่าเล่นอะไรอ่ะเล่นรถบัมป์เนี่ย ฮะ เล่นป่ะ หรือว่าเล่นรถ